สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้ในการเรียนนะคะลูก วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบสองนะคะ ในแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยวงกลมตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุด ในแต่ละข้อนะคะจะมีตัวเลขมาให้สามจำนวนนะคะ ให้ลูกลองฝึกสังเกตฝึกคิดดูนะคะว่าในแต่ละแถวเลขไหนมีค่าน้อยที่สุด ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบแปด เลขไหนน้อยที่สุดคะลูก วงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบสี่ และ สี่สิบเอ็ด ข้อไหน มีค่าน้อยที่สุดคะ วงได้เลยลูก ข้อถัดไปนะคะ สี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบเก้า เลขไหนมีค่าน้อยคะลูก วงได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ เลขไหนมีค่าน้อยคะ วงได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนชื่อด้านล่างครูพิตาลด้วยนะคะ แล้วพบกับครูพิตาลใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ